ก้อยเครื่องในครับผมจะจัดให้ลูกค้านะครับไปจะมีอะไรบ้าง โมเมนต์ของแปลกนะครับก้อยเครื่องในเป็นเรื่องธรรมดาครับผมปกติเมนูปกติครับผม กันของแปลกๆที่อาจจะกินยากแน่นอนนึงแต่อันนี้เป็นก้อยเครื่องในนะครับอันนี้สามสิบเจ็บมีตับครับผม มีตับ คะน้า นะครับนี่ คะน้าแล้วก็ ดอกจอกนะครับ สามอย่างที่เอามาใส่ในร้านนะครับเนาะเครื่องในมีสามอย่างสามส่วนนะครับเนาะ ไก่ขี้ แซ่บแล้วแต่คนมักนะครับเนาะ ไป ลงหม้อ หม้ออันนี้ก็ เฮ็ดกับข้าวขายของกันนะครับผม นี่แท้ทำคือว่าของลูกค้านะครับ ไปครับผม รสพริก ข้าวคั่วไปครับผม ตามด้วยน้ำปลาครับผม ดีจักนิดสองนิด สีเพียลงไปครับผม อ่า จะต่อด้วย ใบมะกรูด หอมรวมพริกสดน้ำนะ สองเม็ดอ่ามาเลย นี่ซอยครับลูกโดดครับผม ลูกโดดไปก็ต้องเพิ่มมาดอก เดี๋ยวเพิ่นนี้ เบื้องหน้า ตามด้วยเลือดนะครับผม นี่ นี่นี่ละเออเขาเอิ้นก้อยเครื่องใน รวมนะครับผม มากับได้สั่งจัดได้ นะครับผมสั่งได้จัดได้ครับผม สำหรับเมนูสายเหนือนะครับ นี่ของแท้ เดี๋ยวจะตามด้วยของหวาน ไปลงไปเรียบร้อย นี่ โอเค ไปครับ